การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และเป็นพลเมืองดี
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ เข้าสู่โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านคูเมือง ปีการศึกษา 2567 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 บริหารงานโดย ผู้อำนวยการจักรศิลป์สามารถ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับ 1 ระดับปฐมวัย 2 ระดับประถมศึกษา 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รวม 11 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 117 คน โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน 5 ด้าน ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ 1.1 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบระดับห้องเรียน โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายงาน ได้แก่ ฝ่ายการงาน ฝ่ายการเรียน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน พร้อมบันทึกผลการทำกิจกรรมทุกวัน ผลการดำเนินงาน ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวน 11 ห้องเรียน ผลการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว 11 ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวบ่งชี้ที่ 1.2 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้ดำเนินการจัดทำประกาศ และมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน โดยดำเนินการไปทั้งสิ้น 7 ครั้งต่อปีการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่ 1.3 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษา ปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า รวมไปถึงปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามมาตรการ 7 มาตรการ โดยดำเนินการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อส่งเสริมสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสอดแทรกในการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ในชั้นเรียนและสรุปผลการจัดทำโครงการ ตัวบ่งชี้ที่ 1.4 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมต่อต้านสิ่งเสพติด กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมแข่งขันกีฬา กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีต้านภัยยาเสพติด และกิจกรรมครูตำรวจแด 2. มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ 2.1 โรงเรียนบ้านคูเมือง จัดทำข้อมูลบุคคลทุกห้องเรียน โดยมีการออกเยี่ยมบ้านภาคเรียนละ1ครั้ง พร้อมรายงานผลการดำเนินงาน และจัดทำแบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ ตัวบ่งชี้ที่ 2.2 โรงเรียนบ้านคูเมือง มีการคัดกรองนักเรียน จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีการบันทึกผลทั้งสองภาคเรียน ตัวบ่งชี้ที่ 2.3 โรงเรียนบ้านคูเมืองได้ดำเนินการรายงาน การสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา ทั้งสองภาคเรียน 3. มาตรการด้านการรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.1 โรงเรียนบ้านคูเมือง มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน และมีเครือข่ายในการบำบัดรักษา ตัวบ่งชี้ที่ 3.2 โรงเรียนบ้านคูเมือง มีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนในการดำเนินงาน บันทึกการให้คำปรึกษา และการรายงานผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ที่ 4.1 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้จัดตั้งตู้เสมารักษ์และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน รวมถึงปัญหาข่าวสารยาเสพติด การสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน บันทึกผลเรื่องที่รับการร้องเรียน และรายงานผลดำเนินงานในการแก้ปัญหา ตัวบ่งชี้ที่ 4.2 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานจัดตั้งชมรม หลังจากนั้นทำการรับสมัครนักเรียนเข้าชมรม และได้ดำเนินการจัดการกิจกรรมในชมรม รวมทั้งการบันทึกกิจกรรมและสรุปผลการจัดกิจกรรม 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ที่ 5.1 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์โครงการ รวมถึงได้กำหนดมาตรการการลงโทษ การสร้างขวัญกำลังใจโดยการให้รางวัล รวมถึงการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะทำงานห้องเรียนสีขาว ตัวบ่งชี้ที่ 5.2 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้จัดตั้งห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว จัดทำโครงการกิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน โดยดำเนินการจัดทำรูปแบบสภานักเรียน มีครูเป็นผู้ช่วยการขับเคลื่อนในการดำเนินงาน และมีแกนนำสภานักเรียนเผยแพร่ความรู้ให้นักเรียนในโรงเรียน รวมถึงบันทึกการใช้ห้องทำกิจกรรมต่างๆ ตัวบ่งชี้ที่ 5.3 โรงเรียนบ้านคูเมือง มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ดังนี้ 1. สถานีตำรวจภูธรเมืองสวง 2. โรงพยาบาลเมืองสวง 3. เทศบาลตำบลคูเมือง 4. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลคูเมือง ตัวบ่งชี้ที่ 5.4 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อการพัฒนา ป้องกัน แก้ไขปัญหา และต่อต้านยาเสพติด ในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ ตัวบ่งชี้ที่ 5.5 โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม ดูแลอย่างต่อเนื่อง มีการกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผลอย่างชัดเจนเพื่อสะดวกในการนัดวัน เวลา ในการจัดกิจกรรมให้คำปรึกษา จากนั้นคณะกรรมการดำเนินงานจะทำบันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านคูเมือง มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ในการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน ในการป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบ KM Mercy Model ภายใต้วงจรพัฒนาคุณภาพ PDCA โดยมีกระบวนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ K ย่อมาจาก Knowledge ความรู้ที่นำไปสู่การปฏิบัติ M ตัวที่ 1 ย่อมาจาก Management การจัดการความรู้ M ตัวที่ 2 ย่อมาจาก Moral โครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรม E ย่อมาจาก Ethics คือการปลูกฝังจริยธรรมให้นักเรียน R ย่อมาจาก Reflect การสะท้อนผลการดำเนินงาน และ C ย่อมาจาก Coordination คือความร่วมมือระหว่างโรงเรียนและชุมชน จากการดำเนินงานโดยใช้รูปแบบ KM Mercy Model ทำให้โรงเรียนบ้านคูเมือง ประสบความสำเร็จทั้ง 3 ด้าน คือ 1. ด้านความรู้ นักเรียนมีความตระหนัก และรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะชีวิตในการป้องกันยาเสพติดและอบายมุข 2. ด้านคุณธรรม นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและมีภูมิคุ้มกันที่ดี 3. ด้านชุมชน มีเครือข่ายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนและชุมชน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่นต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านคูเมือง ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาทุกท่าน เราจะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณค่ะ